หยี่ถงคือแฟนฉัน จากนี้ไปทุกคนห้ามล้อเล่นแบบนี้อีก รีบลบเดี๋ยวนี้
เจียงหลิน ฉันไม่คิดว่าเธอต่ำทรามถึงขั้นเอาครั้งแรกของเราสองคน มาเป็นเรื่องให้พวกเธอหยอกล้อ เธอน่าขยะแขยงจริงๆ ฉันไม่สบายตัว กลับก่อนแล้วกัน
ยวีถง ยังไม่ได้คุยกันจะกลับแล้วเหรอ อย่างน้อยดื่มสักแก้วก่อน
ฉันแพ้แอลกอฮอล์ดื่มไม่ได้จริง
หยี่ถงดื่มแค่แก้วเดียว กินยาแก้แพ้แล้วไม่เป็นไร
ๆ เจียงหลินเธอทำอะไรลงไป
วันนี้ยวีถงคือคนของเจียงหลิน รอดตายมาหมาดหมาดๆถ้าเธอไม่ดื่ม เท่ากับไม่ให้หน้าค่ะ ดื่มเถอะนะ
ฉันไม่ดื่ม
ไม่ดีแล้ว พี่หานเสวียกับเย่หวีถงตกลงไปในน้ำแล้ว
พี่หานเสวีย เร็ว
ฉันว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยฉันด้วยเจียงหลิน
หยี่ถง
พี่เจียง เร็ว
หยี่ถง เรียกรถพยาบาลเร็ว
คุณแพ้แอลกอฮอล์ขั้นรุนแรง ดื่มมากขนาดนี้ไม่อยากมีชีวิตแล้วเหรอ
ฉันกินยาแก้แพ้แล้วนะ ทำไมยังหนักขนาดนี้
นี่ยาแก้แพ้ที่ไหนกัน นี่วิตามินซีชัด
เป็นไปได้ยังไง
เกมครั้งที่ 97 สำเร็จแล้ว
ใครคิดวิธีนี้ขึ้นมา นี่มันอัจฉริยะชัดๆ รุ่นพี่เจียงเปลี่ยนยาแก้แพ้ของหวีถงเป็นวิตามินซี แล้วเราก็จับเธอดื่มต่อก่อนผลักลงน้ำ ตอนนี้เธอคงทรมานจะตายอยู่แล้ว
เธอส่งผิดกลุ่มแล้ว ในกลุ่มนี้มีหวีถงด้วย รีบเรียกคืน
บังคับดื่ม ตกน้ำ เจียงหลิน ฝีมือการแสดงเธอดีขึ้นอีกแล้ว
หยี่ถง ข้อความในกลุ่ม
เพิ่งตื่นนอน ข้อความในกลุ่มยังไม่ได้ดูเลย
ดีแล้ว อยู่ถงเธอไม่รู้หรอก ตอนเธอตกน้ำ ฉันเป็นห่วงแทบตาย
ห่วงว่าฉันจะตายช้าไปเหรอ หรือห่วงแผนพวกนายจะถูกเปิดโปง
หมออนุญาตให้กลับบ้านแล้ว ไปกันกลับบ้านเรา